สวัสดีครับ เราไปกันที่ฟุตบอลอาร์เมเนียพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะฮะ ก็หยุดกันไปตั้งแต่มีนาคมฮะ เจอไวรัสโควิด -19 เข้าไป มีการอุ่นเครื่องอยู่ 2-3 นัดนะฮะ ตอนนี้กลับมาเตะกันแล้วครับสำหรับอาร์เมเนียพรีเมียร์ลีกครับ เขาไม่เรื่องมาก <laughs> สองทุ่ม 15 คืนนี้ครับ อาราสเคิร์ช FC นะฮะ ทีมอันดับ 3 เปิดบ้านพบกับ FC โนอาครับแหมชื่อดีเหลือเกินน่าเที่ยวนะฮะ อันดับ 6 นะฮะลีกนี้เขามีอยู่ 10 อันดับนะครับ ก็ภาพรวมๆครับอาราชเคิร์ส ดูได้เปรียบนะฮะ ต้องชนะให้ได้ครับ เพื่อที่จะกระโดดข้ามไม้กั้นนะฮะ พวกเขาอย่างที่บอกครับอยู่ที่ 3 ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 4 ผลงาน 7 นัดหลังดีมากฮะ ไม่แพ้ใครเลยครับ ชนะ 4 เสมอ 3 นะฮะและเล่นในบ้านดุดันด้วยครับขณะที่โนอาครับ ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 6 5 นัดหลังทำได้ดีนะฮะ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 อย่างไรก็ตามฮะนอกบ้านโนอาไม่ดีฮะ เจอนวดเข้าไปนี่ดูแล้วรอดยากนะ กุสตาโวครับกองหน้าบราซิลของอาราสเคิร์ช FC ไม่ธรรมดานะฮะซัดไปแล้ว 8 ลูก จะเป็นตัวทีเด็ดครับ ช่วยให้อาราสเคิร์ช FC เข้าวินเกมนี้ครับคู่นี้น้ำแมวฟันธงมาที่เจ้าบ้านครับอาราสเคิร์ช FC ครับผม